คลิปนี้นะครับ คลิปนี้เป็นการอัปเดตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในคอกแล้วกันครับ เพราะว่าตอนนี้เนาะ ตอนนี้ผมจะบอกว่าของผมจำนวนหลายบ่ กะ 90% ต่อไปนะครับ 90% ของหมูในคอกต่อไปจังซี่ครับพี่น้อง จะเป็นหมูดำนะครับ ชุดนี้สิเป็นที่ผมกำลังพัฒนาขึ้นมาครับ ตัวนี้ ตรงนี้ ผสมพ่อพันธุ์ดำภูพานไปแล้ว ตรงนี้เป็น บอกไปเลยครับ แม่เขาเป็นหมูแคระนะครับ แม่เขาเป็นหมูแคระหลังหัก หมูแคระพอตเบอรี่หลังหักนะครับพี่น้อง ที่เป็นหลังหักๆ แอ่นๆ นะครับ แต่หลายๆ คอกอาจจะมีอยู่ ถ้าเอาน้ำเชื้อดูล็อกนะครับ เอาน้ำเชื้อดูล็อกใส่นะครับ เอาน้ำเชื้อดูล็อกใส่ หลังจากหลังแอ่นๆ นี่สิ อาจจะเป็นหลังตรงสิครับ จะเป็นหลังตรงแล้วก็ทรงอ้วนๆ นี่สิ ครับ สวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้ก็กลับมาพบกับช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับ คลิปนี้เป็นการอัปเดตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในคอกแล้วกันครับ เพราะว่าตอนนี้เนาะ ตอนนี้ผมจะบอกว่าของผมจำนวนหลายบ่ ก็อยู่ ยังอยู่ว่าก็ยังหลายคือเก่านะครับ บ่ได้อยู่เหลือห้าหกโตจังซี่ครับ ห้าหกโตยังถือว่าหลายเนาะ แต่ว่าของผมเนี่ยก็อยู่หลัก 10 ขึ้นคือเก่าครับ หลัก 10 ขึ้นคือเก่า เพราะว่าในการเลี้ยงหมูป่าผมก็สามารถต่อยอดได้ตลอดนะครับ ก็เลยกลายเป็นคลิปอัปเดตมานี่แหละครับพี่น้อง เพราะว่า 90% ต่อไปนะครับ 90% ของหมูในคอกต่อไปจังซี่ครับพี่น้อง จะเป็นหมูดำนะครับ จะเป็นหมูดำซะส่วนหลายแล้ว เพราะว่าผมเห็นประโยชน์ ผมเห็นประโยชน์ เนี่ยจังลูกน้อย ผมเห็นประโยชน์ของหมูดำ ประโยชน์ของหมูดำนะครับ ประโยชน์ของหมูดำหลายๆ อย่าง ที่หลายคนยังบ่รู้จังซี่ครับ แล้วก็หมูป่าจะบ่คือหมูดำ หมูป่าจะบ่คือหมูดำ แล้วก็จะบ่คือหมูเผือก หรือว่าจะบ่คือหมูเลือดร้อยครับ ที่อยู่ในตัวหมูดำนะครับ ก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังคลิปครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเข้ามาถึง 10,000 คนครับพี่น้อง 10,000 ผู้ติดตามครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ ที่เห็นช่องผมก็ยังมีสาระอยู่นะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในคอกแล้วกันครับ แล้วก็เว้าถึงเรื่องหมูดำ เว้าถึงเรื่องหมูดำไปพร้อมนะครับ ว่าหมูดำเนี่ยเขาดีจังใด ที่จะบ่ได้เจาะจงว่าเป็นดำภูพานหรือว่าต่างๆ หรือว่าหมูอิหยังก็ที่เขาเจ้าเอิ้นหมูกี้อิหยังจังซี่ครับพี่น้อง ผมจะบอกจังซี่ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ คอกอาจจะเละเนี่ยเด้อครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ อาจจะมีเละบ้าง อันนี้ผมจะให้เบิ่งเลยว่า คือเละกะมี เพราะว่าตรงนี้เป็นคอกเปิดนะครับ ก็จะมีหม่องเขานอนอยู่ แต่หลักๆ อ่ะ ผมก็จะประมาณนี้ ชุดนี้สิเป็นที่ผมกำลังพัฒนาขึ้นมาครับ ตัวนี้ ตรงนี้ ผสมพ่อพันธุ์ดำภูพานไปแล้ว แล้วก็ตัวนี้ ท้องดำภูพานไปแล้วตัวนี้ก็ท้องดำภูพานไปแล้วตัวนี้ก็ถือว่าติดลบนะครับตัวนี้ติดลบที่เคยบอกพี่น้องว่าใกล้คลอดใกล้ออกลูกจังซี่ครับตอนนี้สถานะติดลบ ผมก็ยังถือว่าผมเลี้ยงหมูยังบ่ได้ ประสบผลสำเร็จปานใดครับในหมูสายพันธุ์นี้ครับ อาจจะเป็นในปัจจัยต่างๆจังซี่ครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งเนี่ยอันนี้เป็น สายพัฒนาตอนนี้ผสมไปแล้วตัวนึง ตรงนี้เป็น บอกไปเลยครับ แม่เขาเป็นหมูแคะนะครับแม่เขาเป็นหมูแคะหลังหัก หมูแคะพอร์ตเบอรี่หลังหักนะครับพี่น้อง ที่เป็นหลังหักหักแอดแอดนะครับแต่หลายๆคอกอาจจะมีอยู่ ถ้าเอาน้ำเชื้อดูล็อกนะครับเอาน้ำเชื้อดูล็อกใส่นะครับ เอาน้ำเชื้อดูล็อกใส่หลังจากหลังแอดแอดนี่สิอาจจะเป็นหลังตรงสิครับจะเป็นหลังตรงแล้วก็ทรง อ้วนๆนี่สิ พี่น้องเอาลองเอาไปต่อยอดก็ได้นะครับหรือว่าพี่น้องท่านใดที่กำลังเฮ็ดอยู่เนี่ยผมว่าสายพันธุ์เนี่ยดีที่สุดครับอ้วนตันบ่ผอมคือเก่าครับใส่คำว่า บ่เคยผอมคือเก่าครับและถ้าเทียบกับหมูแคะผสมพ่อปลาหรือว่า หมูแคะผสมพ่อปลาจังซี่ แล้วก็มาสู่กับหมูแคะผสมพ่อดูล็อกจังซี่ครับ ผมว่าสู่สายพันธุ์นี่บ่ได้ครับ เพราะว่าสู่ตัวนี้บ่ได้เพราะว่าตัวเนี้ยถือว่าอ้วนเบิ่งท้ายครับพี่น้อง เบิ่งท้าย เพียทายาง เนื้อกหลายครับเนื้อกหลายสำหรับพี่น้องที่เอาไปเฮ็ดเนื้อ เอาไปเฮ็ดเนื้อหรือว่า จะไปเฮ็ดหมูหันขึ้นเตาหมูหันก็งามนะครับขึ้นเตาหมูหันก็งาม ที่ผมจะบอกอยู่นี่ก็คือ ที่ผมจะบอกจังซี่คือ ในกรณีหมูดำเนี่ยหมูดำผมก็เอาไปเฮ็ดหมูหัน ซึ่งผมจะมีการเปรียบเทียบกันอยู่ตลอด จะมีการเปรียบเทียบกันอยู่ตลอดก็คือหมูดำหมูป่าหมูดำกับหมูป่าจังซี่ครับ ลักษณะการเนื้อการหนังอ่ะเขาจะบ่คือกันเลยหมูดำหมูป่าหมูขาว หมูขาวที่เป็นหมูพันธุ์เนื้อที่เขาเจ้ามาเฮ็ดหลักๆที่อาจจะเป็นโซนภาคกลางนะครับที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดหมูหัน แต่ว่าผมจะเอาต่อไปอนาคตของผมเนี่ยอันนี้ผมบอกได้เลยเพราะว่าผมทดลองมาแล้วหลักสิบ เพราะว่า ของหมูดำนี่สิครับพี่น้อง ของหมูดำเนี่ย เขาจะมีเด่นเรื่อง หนังบางก็จริงครับหนังบางแต่ว่ามันขึ้นกรอบง่ายครับหนังบางขึ้นกรอบง่าย แต่ว่าถ้าเป็นพ่อค้าเนาะถ้าเป็นพ่อค้าที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดไปขายต่างประเทศเนี่ยที่เพิ่นมารับซื้อในกลุ่มนะครับที่เพิ่นรับซื้อในกลุ่มอ่ะ อันนั้นเพิ่นจะเน้นไปทางปลาหรือว่า แคะหรือว่าหยังก็สร้างครับแต่ว่าเพิ่นจะมีข้อเตะคือหูตั้งแต่สำหรับผมเนี่ย ผมว่า ผมเฮ็ดตามหมูที่ผมต้องการดีกว่าเพราะว่าผมเอาไปบริโภค ผมแปรรูปของผมเองเสียผมก็เลยบ่ได้ไปซีเรียสหูตั้งหูตกหยังหมูหูตก แล้วเฮาขึ้นอาจจะเว้าไปพร้อมเลยนะครับ ก็คือ ถ้าหมูหูปก หูตกก็ยังเหมือนซ่านนี่ครับ เวลาขึ้นเตา เขาก็จะหูเขาจะหดขึ้นมาคือเก่าครับ หูเขาจะหดขึ้นมา แล้วก็เป็นลักษณะ งามคือกันครับก็จะบ่แม่นหมูตอนย่างตอนนั้นตอนหั่นก็จะบ่ได้ปกครับเดี๋ยวเขาจะหดขึ้นมา อันนั้นคือในกรณีถ้าเขาไปแปรรูปเองนะครับ ถ้าเขาเนี่ยไปแปรรูปเองอ่ะบ่ต้องไปสนสายพันธุ์ต้องหูตั้งหูตกครับ แต่พี่น้องมือใหม่ที่อยากเลี้ยงใช่ครับ ถ้าอยากเอาไป <coughs> ถ้าจะเอาไปแปรรูปเองอ่ะ บ่ต้องไปสนใจเรื่องหูตั้งหูตกหรือว่าตัดหางเลยครับเฮาเอาตามเฮาต้องการเลย แต่ว่าคือกรณีถ้าเฮาจะเลี้ยงขายส่งพ่อค้าเฮาก็เฮ็ดตามช้อยที่เพิ่นต้องการเนาะครับ เดี๋ยวอยู่นี่โดนแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นหมูค้างสต็อกครับ <laughs> เป็นหมูค้างสต็อก อันนี้คือ สำหรับเป็นหมูสำหรับอัน สิว่าจังไดล่ะ มีตัวผู้4ตัวนะครับ ตัวผู้4ตัวบ่อยากให้เบิ่งโดนนะครับ มันมีข้อพิพาทกันอยู่ <laughs> แล้วก็ตัวนี้เป็นปลาดำครับพี่น้องปลาดำเนี่ยครับคอกอยากจืดแน่นะครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ จะว่าก็คือคอกนี่ ก็คืออัน จะมาในรูปแบบว่ามาซื้อซอยแม่เนี่ยนี่แหละครับ ผมก็เลยบ่อยากไปบอกอะไร <laughs> สุดท้ายก็มาคาคอกผมจริงๆก็เว้ายากอยู่ครับเว้ายากอยู่ แล้วก็ตัวนี้ครับ อันนี้เป็นแม่สาวที่ผมคัดขึ้นใหม่ที่ผมลงไว้ในคลิปช็อตล่าสุดนะครับ ที่ผมลงไว้ในคลิปช็อตล่าสุดก็คือตัวนี้ครับ ท้องนะครับ ท้องแล้วเป็นท้องแรกนะครับ ผมผสมพ่อพันธุ์ดำภูพานไปนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ตัวนี้เปิดอยู่35ใบแดงนะครับ35ใบแดงก็คือ3,500นั่นแหละครับ นี่ครับ หูตั้งนะครับ เป็นหมูดำพร้อม ผสมพ่อพันธุ์ดำภูพานพร้อมลูกค้าได้ไปก็คุ้มแล้วครับ <coughs> ที่สำคัญผมก็รับประกันทองให้คือเก่าครับ เนี่ย กินอาหารปกตินะครับ เป็นปลาแคะแล้วก็ผมเอาพ่อพันธุ์ดำภูพานใส่อีกรอบหนึ่งครับ เป็นการเน้นให้ดำ ให้ดำ ให้เกิด เป็นหมูดำหลายที่สุดนะครับ นี่ครับ เพราะว่าถ้ากรณีถ้าจะเป็นหมูป่าผมว่าตอนนี้หมูป่าค่อนข้างที่จะไปต่อยาก ไปต่อยากอีหลีครับถ้าเฮายัง ดันที่จะไปในรูปแบบ ตลาดหมูหันน่ะขายได้ครับ แต่ว่าผมเบิ่งราคาก็น่าจะคงที่แล้วล่ะครับบ่ อาจจะบ่ขึ้นไปหลายกว่านั้น อาจขึ้นอยู่อาจจะขึ้นหลักร้อย แต่ว่าอาจจะบ่คือเก่าจังซี่ครับ ผมก็เลยแปรรูปตาม ผมก็จะแปรรูปตามสถานการณ์ไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เดือนนี้เดือน ตอนนี้เดือนกันยา ตอนนี้เดือนกันยาครับนะเดือนต่อไปกับตุลาพฤศจิกา นั่นก็เท่ากับว่าปลายฝนต้นหนาวเขาหนาวไปแล้ว คือลูกค้าหมูหันผมก็จะเริ่มเข้ามาแล้วครับ ลูกค้าหมูหันก็จะเริ่มเข้ามาแล้วก็เลยเตรียมรับตรงนั้นไว้ครับ เตรียมรับตรงนั้นไว้คือ ผมเฮ็ดหมูดำเป็นหมูหันได้แล้ว คือตรงตามที่ผมต้องการแล้วจังซี่ครับ ผมก็ต้องพัฒนา ในสายหมูดำเข้าไปต่อนะครับ ส่วนหมูป่าก็ยังมีครับ ส่วนหมูป่าก็ยังมีคือกัน แต่หมูป่าก็จะเป็นพวกเลือดสูงเลือดสูงเลือดร้อยจังเสียครับเจ้าเป๊ปซี่ คอกจืดนะครับพี่น้อง เป๊ปซี่ ให้เบิ้งหน่อยๆเดี๋ยวครับเนี่ยแหละครับเพราะว่าผมบ่อยากเห็นขังน้ำไหล <laughs> ก็เลือดตัวอยู่แต่ว่าปล่อยออกคอกว่าได้เพราะว่ามันก็มีตัวผู้หลายอยู่คอกครับ ส่วนตัวนี้ครับ สาวภูกระดึงตัวหนึง อันนี้ทายขนอยู่นะครับทายขนอยู่ ส่วนเจ้าโบก็อยู่นี่ครับ เจ้าโบนี่กินยากจักหน่อยเนี่ยกินยากหน่อย นี่ครับ แล่นต่ำไม่ ตาเลือนเบิด นี่คือเจ้าโบนะครับ ส่วนตัวนี้คอกว่างตอนนี้ แล้วก็เจ้า แซมครับแซมแซม เจ้าแซมก็โตใหญ่หุ่นหนาเลยนะครับ หุ่นหนาแล้วเจ้าแซมนี่ ได้มาตั้งแต่น้อยๆรุ่นประมาณน่าจะ บ่เกิน8 เดือนดอกตอนไอ้เจ้าแซมนี่ ว่าตอนนี้ว่ากินเก่ง กินเก่งร่างใหญ่นะครับเบิ่ง เบิ่งครับแซม โชว์หุ่นโชว์หุ่นลูก กัเทียบเท่ากับจอแป๊บซี่เลยล่ะครับเบิ่งนะครับ หนาตอนนี้จะได้หนานะครับตอนนี้ได้หนา เบิ่งครับ ได้หนาแต่ว่า ได้หนาแต่ว่าจะเตี้ยนะครับแต่ว่าจอแป๊บซี่จะได้บางแป๊บซี่บาง แต่ว่าจะสูงนะครับแต่ว่าเจ้าแซมนี่ การส่งลูกมาเนี่ยเบิ่งไข่ครับ การส่งลูกเนี่ยถือว่าผมว่าโอเคเลยก็คือลูกออกมารูปทรงคือพอแล้วก็ ไหล่หนาขาดำ บ่มีแต้มขาวติดนะครับถือว่าโอเคเลยอันนี้คือเป็นตัวรองนะครับรองจากจอแบบสีแต่ว่าคือพวกนี้ผมจะบ่ค่อยได้ใส่งานแล้วล่ะครับผมจะบ่ค่อยได้ใส่งานแล้ว แต่ว่าก็คือหลักๆนะครับหลักๆผมจะเป็นหมูดำหมูดำผมก็จะเอาเจ้าหมูดำภูพานที่ผมได้มาจากศูนย์นั่นแหละตัวนั้นแหละครับ ได้หมูดำภูพานตัวนั้นมานั่นแหละครับตอนนี้ผมจะใส่ ภูพาน แต่ก็ควบคู่กับ น้ำเชื้อดูล็อกดำนะครับผมจะควบคู่กันไปเลย ผมจะสลับสายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ไขว่สายพันธุ์ไปเรื่อยๆตัวใดที่เคยผสม ภูพานมาผมขาลูกออกมางาม ผมก็อาจจะเก็บไว้ เพื่อเป็นแม่พันธุ์ต่อไป แล้วก็ไขว่สายเอาจังซี่ครับพี่น้อง แล้วก็ไอ้เจ้าข้าวปุ้นน่ะเจ้าข้าวปุ้นผมผสมน้ำเชื้อดูล็อกไปนะครับไปคลอดไปออกลูกนำลูกค้าผมอะเพื่อนจนบ่อยากขายครับ เพิ่นจนบ่อยากขายลูกงามหลาย เพิ่นว่ามันอ้วนมันหูตั้งมัน อ้วนนี่ดีเลยครับอ้วนตันทรงลูกงามเสมอกันพร้อม ลูกค้าได้ไปนั่น ถือว่าคุ้มบ่คักเลยนะครับคุ้มบ่คักว่าลูกออกมาลักษณะประมาณจังซี่แหละครับย้อนกลับมาอีกจักหน่อยนึง คลิปนี้บ่มีสาระหยังหลายนะครับเป็นการอัปเดตหมูแล้วก็เบิ่งเพราะว่า ช่วงนี้หน้าฝน หลายๆข้อก็เจอเรื่องปัญหาเรื่องยุงเรื่องมันก็ปลายฝน จะไปต้นหนาวแล้วล่ะครับในการดูแลรักษาถ้า มีไฟมีแสงสว่างที่อันนี้ดีๆครับผมว่า ก็บ่มีปัญหาอิหยัง แต่ว่าถ้าเรื่อง พวก แมลงจังซี่ครับพวกขี้เข็บแมงงอดจังซี่ครับถ้าเราป้องกันตัวนั้นได้เนี่ยอันนั้นคือจะเป็นข้อตามมานะครับหน้าหนาวเราจะเจอปัญหาอีกรูปแบบนึงจังซี่ครับพี่น้อง ส่วนคอกที่ พี่น้องเคยเห็นตรงนี้เนาะครับ ผมจะบอกจังซี่ก็คือว่าตัวนี้มันลมพัดครับมันลมพัด ก็บ่ได้เซาเลี้ยงนะครับพี่น้อง การเลี้ยงหมูป่าก็ยังเป็น อาชีพหลักของผมนะครับเป็นอาชีพหลักของผมผมสามารถเลี้ยงได้ครับ การเลี้ยงส่วนพี่น้องมือใหม่ ที่ยังอยากเลี้ยงหมูป่าเป็นอาชีพหลักถามว่าเลี้ยงได้บ่ การเลี้ยงได้นะครับผมว่าเลี้ยงได้แต่ว่าคือ ต้องบ่ขายในทางเดียวครับต้องบ่ขายในช่องทางเดียว ถ้าขายในช่องทางเดียวจะเฝ้าออกมาเลี้ยงครับ ถ้าอยากฟังลงรายละเอียดตรงนั้นเดี๋ยว คอมเมนต์ไว้กับผมก็ได้ครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเฮ็ดให้ ผมจะ ลงรายละเอียดให้ครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ผมเป็นการ อัปเดตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในคอกเนาะ ว่าตอนนี้ก็ กำลังเตรียมกำลังแล้วล่ะครับเตรียมกำลังเสริมที่จะไป ส่งลูกในเดือน ธันวามกรา เร็วๆเนี่ยครับส่วนตัวนี้ก็ กำหนดกันช่วงเดือน ธันวานี่ครับตัวนี้กำหนดเดือนธันวา ส่วนทีมงานพุ่นก็ ทั้ง เดือนหน้าก็มี ใกล้คลอดก็มีนะครับเดี๋ยวเราลืมอีก2ตัวครับพี่น้อง มีอีก2ตัว เนี่ย อันนี้เป็นแม่ ป้าแคะผสม พอ อัน ดำภูพานนะครับ นี่ครับจังสี่ผมเอาไปเฮ็ด ได้ตัวละ 1,200 เลยครับพี่น้อง เอาจังสี่เอาไปเฮ็ดได้ตัวละ 1,200 เฮ็ดหมูหันนะครับเอาไปเฮ็ดหมูหัน ในกรณีนี้บ่ได้เอาไปขาย ในรูปแบบอื่นๆนะครับอันนี้ผมแปรรูปเป็นหมูหันน่ะ ลองชำแหละเบิ่ง รุ่น3โลครึ่งจังซี่ครับรุ่น3โลครึ่ง นี่ครับ เนี่ย อันนี้เป็นอีกตัวนึงนะครับเป็นตัวรองของตัวหงตังนะครับ เป็นตัวรอง เตรียมใกล้แล้วล่ะครับ เตรียมแล้วพี่น้องเบิ่งแล้วครับ ใกล้แล้ว เตรียมพร้อมแล้ว ผมก็รอว่าจะส่งผลผลิตให้ผมมื้อใด เพราะว่าตัวเนี้ยผสมผมบ่ชัดเจนเรื่องมื้อครับ แต่ว่าลักษณะนี้ครับ ใกล้แล้วล่ะครับ เนี่ย เป็นตัวรองเนี่ย รอคลอดแล้วเพศก็เริ่มบวมแล้ว นมก็เริ่มลงหลายแล้ว นอนลงลูก นอนลง เป็นดำภูพานนะครับ เป็นดำภูพาน แต่ผมบ่แน่ใจว่าผสมเหมือนดูล็อกดำหรือผสมกับภูพานนำกันเนี่ย ผม <coughs> ก็เลย <coughs> ยังสับสนอยู่ตรงนี้ก็แต่ว่าก็คือเขาตั้งท้องแล้วผมก็โอเคครับ จะส่งลูกไปในสายพันธุ์ใดผมก็บ่ได้ซีเรียส เพราะว่าก็จะมีอยู่สองสาย บ่ดำภูพานก็เป็น <laughs> ดูล็อกดำ มีอยู่สองสายครับ ที่เหลือก็รอลุ้นว่าเขาจะส่งลูกมาจากตัวในท้องแรกนะครับ เขาจะส่งลูกมาจากตัวในท้องแรก ส่วนอีกตัวหนึ่งครับ เนี่ยครับ ที่จริงมีอยู่ในนี่สามนะครับ อยู่ในนี่สาม ที่จริงเขาคลอดลูกออกมาหกนะครับพี่น้อง เป็นท้องแรกออกลูกคลอดลูกออกมาหก แต่ว่าอีกสามตัวเป็นตัวผู้ ส่วนที่เหลืออยู่สามตัวนี่เป็นตัวเมีย ไอ้สามตัวที่เป็นตัวผู้นะผมเอาไปแปรรูปไปแล้ว <laughs> ไปแปรรูปเป็นหมูหันก็ส่งลูกค้าไปแล้ว คันนี้เนี่ยไส้ประมาณนี้ครับก็สามารถเป็นหมูหันเนี่ยเป็นหมูคานมนี่ใช่ครับ คือบ่ต้องไปดราม่านะครับว่าเขาจะตรงนั้นตรงนี้ อันนี้คือเขาเลี้ยงในรูปแบบเป็นอาหาร แล้วก็ในรูปแบบการแปรรูปนะครับ พี่น้องบ่ต้องไปซีเรียสในรูปแบบนั้นนะครับ อันนี้คือเขาต้องศึกษาไปแต่เขาจะเลี้ยงอีหลีก็ต้องยอมรับในตัวนี้ให้ได้นะครับนี่ครับ ที่อยู่ในสามตัวนี้คือเป็นตัวเมียทั้งเบิดนะครับ กับตัวเมียนี่เดี๋ยวผมก็จะจัดเป็นชุด ส่งให้ลูกค้าเป็นชุดสี่ตัวเป็นชุดสี่ตัวผู้หนึ่งเมียสามสิครับ แต่ก็รอจัดชุดอีกสักหน่อยครับ ตอนนี้ขอเพิ่มความอ้วนขึ้นอีกจักหน่อยครับ แล้วก็จัดส่งให้ลูกค้าเป็นแม่พันธุ์ในอนาคตครับผม จะประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับหมูป่าท่งนาฟาร์มมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับก็จะฝากพี่น้องไว้ประมาณนี้ ถ้าพี่น้องอยากรู้ในส่วนใดก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เห็นพี่น้องที่คอมเมนต์ไว้ว่าคือที่ผมแจ้งไว้คือ มีหมูบ่รู้ที่ขายที่ว่าบ่เล่นเรื่องโทรศัพท์บ่เล่นเรื่องโทรศัพท์บ่เล่นเรื่อง Facebook บ่เล่นบ่มีทางช่องออนไลน์บ่รู้ที่จะไปติดต่อพ่อค้าจังใดจังซี่ครับก็ลองโทรมาเบอร์ผมก็ได้ครับ ก็คือเบอร์โทร 0885120868 ครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งเบอร์พ่อค้าแล้วก็หลักๆเป็นขอเป็นในเขตภาคอีสานนะครับ ขอเป็นในเขตภาคอีสาน แต่ว่าถ้าเป็นต่างภาคก็คือภาคกลางอย่างภาคเหนือสิผมบ่ได้คุ้นในรูปแบบนั้นก็คืออาจจะบ่ได้ให้ข้อมูลตัวนี้ไป แต่ว่าถ้าอยู่ในเขตภาคอีสานผมว่าพ่อค้าหลายอยู่ครับพ่อค้าหลายอยู่ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ต่อหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ